ตอน สิบสาม ผมจะเริ่มยังไง จงเป็นแสงสว่างแก่โลก และอย่าทำร้าย พยายามสร้าง ไม่ใช่ทำลาย นำคนของฉันกลับบ้าน ยังไงครับ ด้วยตัวอย่างจากเธอ จงเสาะหาแต่ความดีงาม พูดแต่ความสัตย์จริง แสดงออกแต่ความรัก ใช้ชีวิตตามกฎแห่งรักตั้งแต่บัดนี้และตลอดไป จงให้ทุกสิ่งและไม่เรียกร้องสักอย่าง จงหลีกเลี่ยงสิ่งดาษดื่น อย่ายอมรับสิ่งที่ไม่อาจยอมรับ จงสอนใครก็ตามที่พยายามรู้จักฉัน ให้ทุกห้วงยามแห่งชีวิตเป็นดั่งการถ่ายเทความรัก ใช้ทุกห้วงขณะไปกับความคิดสูงสุด คำพูดสูงสุด และการกระทำสูงสุด เมื่อนั้นเธอจึงได้เชิดชูตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ฉะนั้นจึงเป็นการเชิดชูฉันไปในตัว จงนำสันติสุขสู่โลกด้วยการนำสันติสุขสู่ทุกคนที่ผ่านพบ จงเป็นสันติสุข แต่ละโมงยามจงรู้สึกและสัมผัสถึงการเชื่อมโยงกับสรรพสิ่ง กับทุกคน ทุกสถานที่ และทุกสิ่ง จงยอมรับทุกสภาวะการและความพลาดพลั้ง แบ่งปันทุกความเบิกบาน พินิจทุกความเร้นลับ เอาทุกดวงใจเขามาใส่ใจเรา อภัยทุกการล่วงล้ำ รวมทั้งของเธอเอง เยียวยาทุกดวงใจ ให้ค่าแก่ความจริงของทุกคน ถนอมคนของพระเจ้า ปกป้องสิทธิของผู้คน คงศักดิ์ศรีให้เพื่อนมนุษย์ เอื้อประโยชน์แก่ทุกคน ตอบสนองความจำเป็นของทุกคน เห็นความศักดิ์สิทธิ์ในตัวทุกคน มอบของขวัญยิ่งใหญ่แก่ทุกคน อำนวยพรแก่ทุกคน ให้อนาคตของทุกคนตั้งมั่นบนความรักของพระผู้เป็นเจ้า จงเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของความจริงสูงล้ำที่ดำรงอยู่ภายในตัวเธอ จงพูดถึงตัวเองอย่างถ่อมตน เพื่อมิให้คนเข้าใจผิดคิดว่าความจริงสูงสุดของเธอนั้นคือคำโอ้อวด จงพูดอย่างนุ่มนวล หาไม่แล้วคนจะคิดว่าเธอเพียงเรียกร้องความสนใจ จงพูดอย่างอ่อนโยนเพื่อทุกคนจะรู้ถึงความรัก จงพูดอย่างเปิดเผยเพื่อไม่ให้คนคิดว่าเธอมีสิ่งหลบซ่อน จงพูดด้วยน้ำใสใจจริง เพื่อว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจเธอผิด จงพูดบ่อยๆ เพื่อว่าถ้อยคำของเธอจะไหลรินออกมาอย่างแท้จริง จงพูดด้วยความเคารพเพื่อไม่ให้ใครรู้สึกถูกหมิ่นแคลน จงพูดด้วยความรักเพื่อให้ทุกพยางค์มีอำนาจเยียวยา จงพูดถึงฉันในทุกคำขานไข ทำชีวิตตัวเองให้เป็นดั่งของขวัญ จงจำไว้เสมอว่าตัวเธอนั่นล่ะคือของขวัญ จงเป็นของขวัญแก่ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และทุกคนที่เธอเข้าไปในชีวิตเขา จงระวังอย่าเข้าสู่ชีวิตใคร ถ้าไม่อาจทำตัวเองให้เป็นของขวัญแก่คนคนนั้น เธอเป็นของขวัญได้เสมอ เพราะแท้ที่จริงเธอนั้นคือของขวัญ แต่บางครั้งเธอไม่ยอมให้ตัวเองรู้เรื่องนี้ เมื่อมีใครผ่านเข้ามาในชีวิตเธอโดยไม่คาดหมาย จงมองหาของขวัญที่เขาคนนั้นจะมารับจากเธอ ท่านหาวิธีอธิบายได้แจ่มมากครับ เธอคิดว่ามีเหตุผลอื่นอีกหรือที่ใครสักคนจะเข้าสู่ชีวิตเธอ ฉันจะบอกอะไรเธอ ทุกคนที่เคยเข้าสู่ชีวิตเธอนั้น มาเพื่อรับของขวัญจากเธอทั้งหมด ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีของขวัญมาให้เธอเช่นกัน เป็นของขวัญเพื่อให้เธอมีประสบการณ์และบรรลุถึงตัวตนที่แท้จริง เมื่อแลเห็นและเข้าใจความจริงอันเรียบง่ายนี้ เธอจะได้เห็นความจริงสูงสุดแห่งกาลนั่นคือ ฉันไม่ได้ส่งใครไปให้เธอเลยนอกจากทูตสวรรค์